แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวผู้รับเหมาที่ทำถนนชุ่ยค่ะ ทำให้พ่อบ้านขึ้นไปซ่อมหลังคาบ้านถูกไฟดูดตายค่ะ ผู้รับเหมาก่อสร้างถนนใช้รถแมคโครเคลียร์หน้าดิน พลาดโดนสายไฟเข้าบ้านชาวบ้านจนเสียหายค่ะ บอกว่าจะซ่อมให้แต่ก็เงียบ จนเจ้าของบ้านต้องขึ้นไปซ่อมหลังคาเอง พลาดโดนไฟรั่วดูดตายบนหลังคาบ้านค่ะเรื่องราวของพ่อบ้านขึ้นไปซ่อมหลังคาไม่รู้ว่าไฟรั่วไฟดูดตายบนหลังคาบ้าน เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ศูนย์วิทยุนเรนทร อบจ.แพร่ หนึ่งหกหกเก้า รับแจ้งว่ามีชาวบ้านถูกไฟดูดที่บ้านมณีวัน เลขที่ สองศูนย์สองทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลป่าแมด อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ จึงประสานกู้ชีพโรงพยาบาลแพร่ และตำรวจสายตรวจตำบลป่าแมดออกตรวจสอบเหตุค่ะ พบว่าที่เกิดเหตุมีคนถูกไฟดูดหมดสติอยู่บนหลังคาบ้านสูงประมาณ สาม เมตร จึงได้ขึ้นไปทำการช่วยเหลือและตัดกระแสไฟ พบว่าผู้บาดเจ็บหมดสติทราบชื่อคือนายแดงอินอ้น อายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านอยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าไม่สวมเสื้อ สวมกางเกงสามส่วนสีดำ จากนั้นจึงได้นำลงมาจากหลังคาพบว่าไม่มีชีพจรแล้วค่ะ คาดว่าเสียชีวิตตั้งแต่อยู่บนหลังคาจากการสอบถามนางศรีพันธ์อินอ้น อายุ ห้าสิบห้า ปี ภรรยาให้การว่า ก่อนหน้านั้น สาม วัน ผู้รับเหมาทำถนนได้มาทำงานข้างๆบ้าน แล้วรถแบ็คโฮได้เกี่ยวสายไฟเข้าบ้าน จนเสาด้านบนหัก และตรงจุดที่สายไฟเข้าบ้านถูกแรงดึง จนเสียหายเกือบหลุดออกมา ตนเองและสามีตกใจมาก เพราะตอนที่รถแมคโครเกี่ยวสายไฟนั้นเสียงดังมากจนบ้านสั่น จึงได้บอกกับคนขับรถว่าให้มาซ่อมให้ด้วยแต่ผ่านมาสามวันไม่มีคนมาซ่อมให้ จนบ่ายวันนี้นายแดงซึ่งเป็นสามีได้ขึ้นไปบนหลังคาเพื่อมุงหลังคาบางส่วนที่เชื่อมกับจั่วหลังคาที่มีสายไฟเสียหาย โดยมีตนเองและญาติญาตินั่งอยู่ในบ้าน ผ่านไปสักพักเสียงสามีเงียบหายไปผิดปกติจึงเอะใจ จึงบอกให้เพื่อนบ้านไปดูหน่อย ทำไมสามีเงียบไป เมื่อเพื่อนบ้านขึ้นไปดูพบว่านายแดงนอนคว่ำหน้าอยู่ พบว่าถูกไฟดูดไปเสียแล้ว เชื่อว่าสาเหตุเพราะรถแมคโครที่เกี่ยวสายไฟแล้วไม่มาซ่อมเป็นเหตุทำให้ไฟรั่ว จนนำมาสู่การเสียชีวิตในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านนายอุดรจันทรอายุ หกสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์สามทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบเอ็ด ซอย ยี่สิบห้า เป็นเพื่อนบ้านที่ขึ้นไปช่วยเหลือทราบว่าตอนที่ตนเองขึ้นไปช่วยเหลือนั้น ระหว่างจะไปอุ้มร่าง ตนเองก็ถูกไฟดูดอย่างรุนแรง จนเกือบจะล้มฟุบไปกับนายแดง แต่พยายามดึงมือออกจนได้ จึงขอให้เพื่อนบ้านโทรไปหาไฟฟ้าตัดไฟ เพราะสายไฟตรงนั้นเป็นสายไฟที่จะเข้าบ้าน ไม่สามารถเอาคัทเอาท์ลงแล้วไฟดับเมื่อตัดไฟได้แล้วจึงร่วมกับกู้ชีพช่วยกันนำร่างนายแดงลงมาจนถึงตอนนี้ มือของตนเองยังชาอยู่เลยค่ะ หยิกไม่รู้สึกอะไรเพราะถูกไฟดูดตอนไปช่วยเหลือค่ะ จากนั้นญาติๆได้ขอให้เจ้าหน้าที่กู้ชีพนำร่างไปชันสูตรที่โรงพยาบาลแพร่เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงหากพบว่าไฟดูดตายก็จะเข้าแจ้งความดำเนินการกับผู้รับเหมาทำถนนของเทศบาลตำบลป่าแมดที่มาทำความเสียหายแล้วไม่รับผิดชอบจนกระทั่งมีคนมาเสียชีวิตค่ะ
แกยังเอิ้นไอ้โอ้ว่าบอกเขาไม่แปลงไฟอะเด้อแกยังติดปากติดคออยู่น่ะเนี่ยแกตายย้อนไฟเนี่ย
ย้อนไฟเนาะ
หัวขึ้นทีแรกขึ้น ตั้งแต่วันมันก็เราจะได้หมดหรอก อ๋อไอ้ไอ้น้องกับความหน้าครับ ความหน้าอยู่แล้วผมก็ขึ้นไปผมก็ ไปปืดไปมั่งอ่ะไฟก็ดูผมผมก็สวัดมือนะ สวัดมือ พอมันช้าเข้าตัวผมเหรอ นี่ยังช้าหมดเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อ
สองมือนี่
ครับ
มันช้าอยู่ เน็ตช้าหมูขิงอยู่ในมือนี่
อ๋อตอนนี้มือยังช้าอยู่
ช้าอยู่ครับสองข้างนี่ช้าอยู่ครับ ช้าอยู่ นี่หมูขิงอยู่นั่นนี่ยิกกับจีเจ็บนี่
อ๋อครับ
มันช้า ช้าหมดแล้วนะ
เกือบ เกือบเป็นหำพ้นหนึ่งเนาะไปช่วยเนาะ
ครับนั่นแหละ
มันถ้าอย่าเอาสังกะสีไปโดนไฟที่รั่วก็
เออแต่ละอันเดียวที่หู้ว่าแต่ก่อนตอนนี้
ก็เขาก็บอกว่าเอ้ยมันอยู่บนคนเดียวนะเขายืนใน
ที่มีซอยนะนี่มันมามันล้วงนะเนาะ
วันก็นั่งลุมอย่างน้อยก็นั่งลุมเนี่ยอู้กันนะ
กำลังหันนี่เลยว่ามีซอยนี่เออ นี่เขาซื้อซอย
ขึ้นไปกับความปุ๊บเขาก็ขึ้นไปมากกับไฟดูแล้วค่ะ ไฟมันอยู่ในตัวไอ้แบบนั้นหรอ
ไฟอยู่ในตัวแกแล้ว
อืม ดูเขาก็เขาก็ตัดสินใจกันสติเดียวสวัสดแขนกัน
ร้อนเดี๋ยวหมูบจะนี่กับแหวงนั่นแล้วต่อกันเลย
เอออย่าเอ้ยอย่า อย่าคว่ำใส่แหวกกันเพราะเนาะเออไอ้แหวกมือจะเนี่ย
ต่อเลยอะ มันบ่ถึงคาดในคนเขาเขาบ่ต้องขึ้นอย่างนักขึ้นแค่เนี้ย
อ่า เนาะ มือจะซ้ำหมดเลย
อืม